Ưi, à, khói hộp Có anh nhớ tay, nhớ tay, nhớ tay Ai là à, không? Hướng long, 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 long đi, Long xuống đi, hướng đi Long đi Hướng đi,

เอาแป๊บนั่นเป็นตบอยู่ตบตบแล้หนี่ขึ้นไปห้องบนเลยไม่มีนี่ไม่มีเล่นเอ้ยปิดเล่นอกปะเปิดเล่นอกปะตรงเนี้แหละอ้ยเย็ดเพื่อเพื่อเพื่อเ่เลไรลงเ bao bao tay không phải bao lỗ ba, tay ba, mới giúp ยี่ไปที่ไหะยี่ไปยี่ไปบาบอคุัหลังหลังยี่ไปยี่ไปยีไใางนี้ทงนี้ของขางของไปดกไปตกไปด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 กไปกไปกไปดกไปกไปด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 กไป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 ไปกไปกไปไปกไปกไปไปกไปกไปกไปไปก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 ไดกไป เงองาดิอ้ยจังวะไม่จัวังอือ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 อั้งระ้รับปืนเปืนเะนี่กเหมือนเดิมมั้งนกงมางานข่าวเจะรถลงแล้วมันลงแล้วมันลงตรงบ้านว่าเราต้องเลือกฝั่งแล้วลงนี่งนี่งนี่วานาหน้างงโนั่งตึกอะนั่งึกไปนั่งกินชุดเดวมง

เีบยวเดีดูางหลังข้างลมา้างงมาข้างหลังอ่ะไปจบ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 ไปเดี่ากเรหมอพีพี่ไปไปไปเขาบอกเปาชนคน้นชนคนร้ชคนไม่ต้องจบไม่ต้องจบไม่ต้องจบรจริงจริงเลยตามตามมา

ไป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 แตกแตกแตกทำไมแตก้น่ไอผมไอจกแไอจกบอลไอจก่อลไอจก่อลเดี๋ยวเดี๋ยวจกเองเดี๋ยวจกเองิกจเหลือยิูเกอน่้วยไอจกยังซิกขวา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 ช่วยกยิงขวไอ้ดิ่ยิงขวาไอ้ดิขวาไม่มีเกาะขวาไม่มีเกาะ เต็มเลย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 สองคันสคัน2องคันไอเกมไม่ไ้สองไม่ใช่สองไม่ใช่สอุ้ยยับเป็ดตี่อไม่ได้ยังไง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 ยันไงห้ยเลยนีตรงนี้รักีท่รัดรถจิงการันแล้ว เลอู้หดี้หลารถรถดีดีเอาดีไเอาไปเอาไเอาไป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 เอเอาเปเอาไเอาไปคันไเนาไเอาไปดอเอาเอาเลยอาอาไเอาองเอาเอาอา

เฮ้ยต้นอยิงอะไรกระลาดเอ้ยตัวให้ตัวให้ตัวใ้องเอาตัวให้ตัวนี้แหละที่ค้โอ้ยโชยดิงเขาไล่ไลยิงสามคันนี่คุณโดนไปไหนหมดงนะไม่ไม่ตรงกระลาดเก่าเขายิงอีกตัวนึ่งตัวรเราตัวนี้กระลาดเก่าเหรอกระลาดเก่าเหรอกระลาดเก่าไม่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 เพราะเราแยกเพื่อนรถเราน้อยกว่าเราเสียเสียเพียวเพียวกระลาดเก่าสอง ีส้มมองมองนะสีส้มมองมองเราอยู่นะส้มตอนาตนี้ตนี้ตรงนี้มาเลยีู่ใอยู่ดให้อยู่มาแล้วจะดูนวตัวนึม้วก็แล้มาเท่าอีมาอีิข้นสิข้นโอยโอยยเยมันชนแตกแตกตัวนึงคินรถนรถคนรถคัรถเถอะ

อย่อย่บนกันดิเอาบนบนแตกแะากนยิงิเร้อโกยตายตายม่บ่นนนีบนนนมี